เตยล่าเรียบร้อยแล้วพี่
เต้ยลาครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับครับ
ที่เหมาะกับการแสดงคอนเสิร์ต
นี่คือพื้นที่แคมปิ้งอะไรนะ
แคมปิ้งรังสิต
แคมปิ้งรังสิตแคมปิ้งเฟสเพส
คลอง 6ใครจะมาได้
เฟสเหรอ
เออ
รังสิตเฟสครับ คลอง 6โอ้สวยงามครับนี่ตอนนี้ก็มีสะพานเดินยางกลางถ้ามันอยู่บ้านแถวบ้านอีสานก็สิเป็นทุ่งนานะครับผมจัดที่ที่สวยงามกับฟืนไฟพูนมองตรงไกลๆหลัง
มาเฮ็ดแคมป์
ก็สิเป็นแคมป์นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศเต้ยลาเนาะพูน
ม่วนค่ะพี่น้อง
ม่วนคัก
วันนี้เขาจะกลับไปไหน
คนเต็มเลยพี่น้อง คนเต็มเลยครับ
คนรวมประมาณ5,000คนได้
สำคัญว่าที่จอดรถไกล
หรือว่าสาวน้อยอย่างอาญาที่ไหน
มื้อวานนี่สาวน้อยอาญะปาดปาดปาดบอดโจอาญะเลยเมื่อวานนี่ผมมาประท่านครับ ผมมาไม่ทันสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้คนกำลังเดินทางกลับเยอะมากนะ
คุณน้ำกลับไปเลย
หืม
กลับไปเลย
สวยมากเลยนะ ถ่ายรูปไว้ด้วย
ได้8 นาที
เขาจะทำเป็นร่องน้ำเดินนะครับ เลี้ยงปลาปลูกบัวครับ ก็น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้น้ำจะไม่ค่อยลึกโอ้คนเยอะมากครับ เอานี่มาแล้วครับ เมา นี่ก็คือมีสะพานขึ้นมาอันนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ใครมาก็ต้องมาจุดต้นสวยงามครับประดับด้วยไฟอ่ะปืนไฟสวยงาม ข้างหลังจะเป็นแคมป์นะครับผมจะเป็นพวกเต็นท์นะครับกางเต็นท์นอน นี่มีลานจอดรถครับอยู่ไกลเหลือเกินตอนนี้สุดยอดครับสุดยอดสวยงามอุโมงค์ไฟครับ อ่ะเกิดอะไรขึ้นครับผมข้างนอก หลังจากเข้าไปความสวยงามแล้ว ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นครับผม เกิดอะไรขึ้นครับ เยอะมาก เป็นอะไรครับ นี่อะไรล่ะ ฮะ ตีกัน อ๋อ วิ่งข้ามตรงนี้เหรอ
ไปไม่ได้ฝั่งนู้นไปยังไงไปไม่ได้ มันลก เอามาใส่กัน
เออมันแล้วข้ามไปได้ไง วิ่งข้ามคลองครับผม เข้าป่าไปแล้วใช่ไหมครับเข้าป่าไปเลยเหรอครับ เข้าไม่รู้ ไม่เห็นมีคนขึ้นนะ นึกว่ามีคนตกคลอง ตรงนู้นมันเข้าไม่ได้เข้าป่าเข้าไม่ได้เขาบอก รกมากว่างั้น จะ ลงไปได้ไง สงสัยแล้วครับผมตำรวจก็ เจ้าหน้าที่ก็ถ้าก็สงสัยครับสาดไฟหาแล้วครับ
ถอยรถมาก่อนลูกถอยรถก่อนนะคะ
เขาวิ่งข้ามคลองเหรอครับ
กระโดดเข้าไปเลยแบบว่า
กระโดดลงนี่เหรอ โอ้ แล้วเข้าไปได้ไงป่านั้นนะ ตอนนี้ก็กำลังลุ้นหากันอยู่นะครับว่าเจอไหม หกนี่ หกนี่ หก ยัง ให้หก
ไม่ได้โดดมั้งคนตาลายหรือเปล่า
วิ่ง
ไม่โดดหรอก
หรือว่า
เชียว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 พี่
ลุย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  อ่ะเอา มีอย่างนี้ด้วยครับผม นะ กันเลย ริก
ลองคุยกันแรกเลยครับ ลานจอดพี่ลานจอด
เท่าไหร่ครับ สองคน
ไม่ใช่
จะไปคนเดียวเหรออ๋อผมไปคนเดียว เออใช่ใช่ ไปคนเดียว เอาให้มันครบแปด
ทยอยกลับแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะถ่ายด้วยคนสวย ภาพรวมกลับที่ไหนลูก
กลับหมู่บ้านตรงนี้ค่ะ
เหรอเดินไปเหรอลูก
สนุกมากเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดคลิปให้แม่พอดีเลย ขอบคุณค่ะ
โควิดอะไรโควิด